สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตลาดในวันนี้ถือว่าปิดทำการไปที่เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าจุดหกศูนย์ จุดเพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดเจ็ดห้า จุด คิดเป็น หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการขายวันนี้ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสองจุดสองห้า ล้านบาทนะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ถือว่าเป็นความคึกคักความสดใส และก็เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นของ ตลาดหุ้นไทยเรียกว่าเป็นการตอบรับนะนายเศรษฐาทวีสินน่าจะมาเป็น นายกรัฐมนตรีคนต่อไป ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการ ลงคะแนนนะ ลงโหวตแล้วกันตรงนี้ว่าแต่ดูจากคะแนนแล้วนี่น่าจะได้รับการ นะเป็นรับเลือกในการโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนหรือว่า เค ซี เอส จะมาสรุปภาพรวมวันนี้รวมถึงแนวโน้มนะครับว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ คุณพอดน่าจะติดภารกิจนะครับถึงนี้เรียกว่าวันนี้หุ้นบ้านเราถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบ ยี่สิบ จุดนะพรุ่งนี้จะเดินหน้าไปต่อหรือไม่ก็ต้องมาดูจุดวัดใจนะบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดนะตรงนี้ว่าจะสามารถไปแตะได้หรือไม่ก็เป็นที่ต้องมานั่งติดตามกันนะที่วันนี้หุ้นก็ถือว่าเป็นการที่ว่ารับข่าวนะหรือว่าเรียกว่าดักข่าวแล้วกันนะว่าคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอนแต่ก็ต้องดูด้วยว่าโปรเซสต่อไปก็เป็นเรื่องของราวของการ จัดตั้งรัฐบาลรวมถึงโควต้ารัฐมนตรีว่าใครจะมานั่งคุมกระทรวงไหนอันนั้นก็จะเป็นเรื่องราวเป็นสตอรี่ที่ทำให้เกมหุ้นยังคงดำเนินต่อไปหรือว่าอาจจะแบบว่าคงไม่ ลุยกันแบบว่าขึ้นทุกวันนะคงมีจังหวะในการพักบ้างอะไรบ้างอยู่นี้นะว่านักลงทุนคงต้องใช้ยุทธวิธีในการเก็งกำไรแล้วก็ในการดักกันนะเดี๋ยวเราจะมาอ่ะคุณกรภัทรเข้ามาแล้วสักครู่ครับ ครับผมคุณกรภัทรครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมมาวันนี้หุ้นบ้านเราบวกเกือบ ยี่สิบ จุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ครับก็ต้องว่าตลาดเองเนี่ยเก็งนะครับกับสถานการณ์ด้านการเมืองนะครับและท้ายสุดเองเอ่อล่าสุดเมื่อกี้นี้นะครับคุณเศรษฐานะครับก็ได้เสียงโหวตของรัฐสภานะครับทั้งสสสวเนี่ยเกินกึ่งหนึ่งนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คงเป็นปัจจัยบวกหลักที่ทำให้ตัวตลาดหุ้นไทยนะครับซึ่งย่ำอยู่กับภาพของตัวความเสี่ยงด้านการเงินการเมืองมากว่าสามเดือนเนี่ยนะครับน่าจะมีภาพของการที่จะฟื้นตัวนะครับในระยะถัดไปครับผม
อืม ครับผมระยะสั้นๆเองนะวันนี้ถือว่าเป็นการเรียกว่าอ่ะบวกรับนายกแล้วกันในจุดนี้พรุ่งนี้จะมีจังหวะตลาดจะมีโอกาสในการพักหรือว่าพักฐานไหมครับคุณกรภัทรครับ
ครับผมคิดว่าเซ็ตเองยังน่าจะไปต่อนะครับแนวต้านวันพรุ่งนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง กับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ กับ หนึ่งห้าสามสี่ ครับผม
ครับผมคำแนะนำในการที่ว่าในกลยุทธ์ในการลงทุนในจุดนี้คุณกรภัทรแนะนำยังไงครับ
ครับก็คงต้องเลือกหุ้นที่ อิงกับเศรษฐกิจภายในนะครับเป็นภาพหลักนะครับผมคิดว่ากลุ่มธนาคารเองเนี่ยโฟกัสที่ เอส ซี บี K-Bank น่าสนใจนะครับขาปลีกก็อิงสีฐานรากนะครับ ซี พี Extra หรือว่า Macro เดิมดู Home Global เป็นหุ้นที่น่าจะมีโอกาส outperform รับกับนโยบายของตัวพรรคเพื่อไทยนะครับกลุ่มสื่อสารกับ Digital Economy เนี่ยจับตาดู Advance กับ Barrier นะครับแล้วก็ถ้ากระแส อิงภาพบวกเร่งการลงทุนของรัฐบาลใหม่นะครับก็จะมี นิคมอย่างตัว ดับเบิลยู เอช เอ อมตะเป็นตัวเด่นนะครับรับเหมาสเต็กนะครับพลังงานดูปตท.ไว้นะครับแล้วก็โรงไฟฟ้าคือ Gulf Energy หุ้นชุดนี้ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะ perform ต่อเนื่องครับผม
อืมครับผมทางรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากเลยครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะถือว่าเป็นกระบี่มือหนึ่งของค่ายกรุงศรีพัฒนสินหรือว่า เค ซี เอส ถึงบอกว่านักลงทุนฟังมุมมองฟังกรอบแล้วฟังหุ้นเด่นไปแล้วคงจะใช้ข้อมูลวันนี้ในการปรับยุทธวิธีนะในการเล่นในการลงทุนในสำหรับเกมในตลาดหุ้นไทยนะครับมาถึงช่วงของ สี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะด้วยภาพใหญ่ๆบวกนะฮะแต่ว่าก็มีหุ้นเก็งกำไรถือว่าเป็นสีสันนะน่าติดตามนั่นคือตัวแรกนั่นคือตัวของ บี ดับเบิลยู จี นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หกสิบเจ็ด ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น หก สตางค์คิดเป็น เก้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวที่สองนะครับหุ้นแสนสิริราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ สองบาทสอง สตางค์เพิ่มขึ้น สิบสี่ สตางค์คิดเป็น เจ็ดจุด สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สามนะครับ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับวันนี้ราคาปิดที่ สี่บาทหกสตางค์เพิ่มขึ้น สิบ สตางค์คิดเป็น สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สี่นะครับ True วันนี้ปิดที่ เจ็ดบาทห้าสตางค์เพิ่มขึ้น สิบห้า สตางค์คิดเป็น สองจุดหนึ่งเจ็ด เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ สี่ หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าไปเล่นเข้าไปเก็งกำไรกันต่อนะครับในวันพรุ่งนี้อย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยนะครับเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณาในการ ตัดสินใจนะครับในการซื้อขาย สี่ หุ้นสวิงในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะครับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ดิโบลิเตอร์จำกัดวันนี้แนะนำมาสองตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ Intouch นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า เก็งกำไรเล่นสั้นนะครับให้แนวรับที่เจ็ดสิบสี่บาทแนวรับไปที่เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์สำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์แนวต้านทำไปที่เจ็ดสิบแปดบาทวันนี้ราคาหุ้นของ Intouch ปิดที่เจ็ดสิบห้าบาทลดลงยี่สิบห้าสตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนแซบสองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของแพน บี นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า upside นะถูกเปิดแล้ว upside ถูกเปิดแล้วนะครับเรียกว่าให้แนวรับที่เก้าบาทแนวรับไปที่แปดบาทสามสิบห้าสตางค์ส่วน แนวต้านอยู่ที่สิบบาทถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันต้านหน้าที่สิบบาทสี่สิบสตางค์นะส่วนราคาหุ้นของแพน บี วันนี้ปิดที่เก้าบาทสามสิบนะครับ เพิ่มขึ้นสิบห้าสตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบ เรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม รวมถึงสื่อโซเชียลมีเดียอื่นไม่ว่าตัวของ TikTok ไอ จี Telegram และ Test นะครับฝากไลค์ฝากแชร์กันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม